บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศอลีศอดารีวะยัสลีอัมรีวะฮลุลอุกดะมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์เราขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ผู้ที่มาเป็นต้นแบบให้กับเราและก็นำหลักคำสอนของอิสลามมาสู่มวลมนุษยชาตินั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั้นก็คือรักอัลลอฮ์ก็จะต้องปฏิบัติตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในสุเราะห์อัลอิมรอน อายะห์ที่31ซึ่งมีความว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์วะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุม จงกล่าวเถิดมูฮัมมัดถ้าหากว่าพวกเจ้ารักอัลลอฮ์ก็จงปฏิบัติตามฉันและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะทรงอภัยให้แก่พวกท่าน นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะบอกให้เราได้รับทราบ ถึงการที่รักอัลลอฮ์นั้นหมายความว่าเราจะต้องปฏิบัติตามใน คำสั่งและแบบอย่างสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นผู้ที่นำหลักคำสอนจาก อัลกุรอานที่มี องค์การที่ครอบคลุมในทุกๆมิติของชีวิตนะครับตั้งแต่เรื่องเล็กจนกระทั่งไปถึงเรื่องใหญ่ ตั้งแต่ เราตื่นนอนจนกระทั่งเรากลับไปหลับนอนอีกครั้งหนึ่งอิสลามได้ มีหลักคำสอนครอบคลุมไว้ทุกๆที่สมบูรณ์ให้กับ มวลมนุษยชาติทั้งสิ้น จึงจะเห็นได้ว่าในยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กลุ่มชน ในยุคของท่านนั้นเป็นผู้ที่เจริญรอยตามท่าน และก็เป็นผู้ที่ได้รับ การรับรองว่าเป็นกลุ่มชนที่ดีที่สุดเพราะได้รับการตัรบียะห์ได้รับการอบรมมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือความประเสริฐนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ที่เจริญรอยตามท่าน ฉะนั้นเรามาดูว่า นักอธิบายได้บอกว่า บุคคลที่อ้างว่าตนเองนั้นรักอัลลอฮ์แต่ไม่ได้ปฏิบัตินะครับตามแบบสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เขานักวิชาการเหล่านั้นลงมติว่าเป็นการโกหก เพราะการที่จะรักอัลลอฮ์นั้นจะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างสุนนะห์ของท่านนบีนั่นเองฉะนั้นเรามาดูถึงแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามีแบบอย่างอะไรที่ เราจะได้เป็น ข้อปฏิบัติให้กับเราในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันในแต่ละ สัปดาห์ในแต่ละเดือนในแต่ละปีว่าเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง ประการแรกก็คือแบบอย่างในเรื่องของอิบาดัตท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านเป็นผู้ที่ได้รับ วายูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นข้อกำหนดใช้ต่างๆอย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์และปฏิบัติ ตามข้อกำหนดที่ได้ บอกเอาไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นั่นคือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติและก็สุนนะห์ของท่านนบีที่ท่านได้พึงเป็นแบบอย่างให้กับเรา ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องนำสิ่งที่เป็นอิบาดัตเหล่านั้นมาสู่การดำเนินชีวิตเพราะการอิบาดัตของท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นท่านพึงกระทำด้วยความรักที่มีต่ออัลลอฮ์และก็ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาก็คือในด้านของความ มักน้อยของท่านรอซูลุลลอฮ์ จะเห็นได้ว่า บ้านของท่านรอซูลุลลอฮ์นั้น ไม่ได้มีการจุด การปรุงอาหารมาเป็นเวลาหลายวันนะครับ การเป็นอยู่ของท่านอยู่อย่างเรียบง่ายนะครับ ไม่ได้หรูหราในการฟุ่มเฟือยในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของอาหารการกินนะครับบ้านของท่านก็อยู่อย่างแบบ พอสมควร ในการเป็นอยู่นะครับและก็แบบอย่าง ในเรื่องของการยืนหยัดจะเห็นได้ว่าบรรดามุชริกีนนั้นพยายามที่จะข่มเหงและก็รังแก ท่านรอซูลุลลอฮ์นะครับท่านก็มีความอดทนอดกลั้นนะครับแต่ท่านเองนั้นก็ไม่ได้โต้ตอบในการที่จะ เอาผิดกับบุคคลเหล่านั้นเพราะท่านเข้าใจว่าบุคคลเหล่านั้นคือผู้ที่ ยังไม่เข้าใจในหลักการของอิสลามนั่นเองนะครับ ประการต่อมาก็คือแบบอย่างในเรื่องของการบริหารการจัดการจะเห็นได้ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ ร่วมกลุ่มคนนะครับให้เกิดความเข้มแข็งที่เมืองมะดีนะห์นะครับ จึงได้มีการวางกฎเกณฑ์ระเบียบต่างๆในมะดีนะห์เวลานั้นสามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสงบสุขและก็อิสลามก็ได้ เริ่มขยายตัวจากการที่มีการ ร่วมใจร่วมมือกันในเวลานั้นจนอิสลามได้มีการ อยู่อย่าง เป็นแบบอย่างให้กับประชาชาติอื่นๆได้ อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับนี่คือตัวอย่างคร่าวๆในแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ซึ่งมีอยู่มากมายที่เรา จะต้องเรียนรู้และก็นำมาสู่การดำเนินชีวิตของเราว่าการมีชีวิตที่ประเสริฐที่สุดและที่ได้รับความสำเร็จที่สุดนั่นก็คือแบบอย่างสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจะยังไม่อีหม่านนะครับจนกว่าอารมณ์ของเราจะต้องคล้อยตามในสิ่งที่ท่านนำมานั่นหมายความว่าอารมณ์ของเรานั้นนะครับจะต้องคล้อยตามในสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์นำมาเราก็จะเป็นบุคคลที่ได้รับความสำเร็จทั้งโลกดุนยานี้และอาคิเราะห์ก็ขอฝากเตือนตัวของผมวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์